ฉันท์มาตราพฤกษ์ อีกแบบแผนตำราฉันท์ที่มีลักษณะพิเศษ ต้องอาศัยทักษะชั้นเชิงขั้นสูงในการประพันธ์ ซึ่งตามคัมภีร์โบราณของอินเดีย ฉันท์มาตราพฤกษ์มีอยู่ ยี่สิบเจ็ด ฉันท์ โดยสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมสมเด็จพระปรมานุชิตชิโนรส ทรงแปลงออกเป็นฉันท์ไทยอีก แปด ฉันท์ ในครั้งที่มีการบูรณปฏิสังขรณ์วัดครั้งใหญ่ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม ดังปรากฏเป็นจารึกตำราฉันท์มาตราพฤกษ์ที่ติดไว้บริเวณเสาผเนกประตู ข้างพระระเบียงชั้นนอกของวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ซึ่งประกอบด้วย อริยชาติฉันท์ อริยจะปลาฉันท์ คีติชาติฉันท์ อุปคีติฉันท์ เวตาลียชาติฉันท์ โอปัจฉัสกฉันท์ มัตตาสมกชาติฉันท์ และวิสิโลกฉันท์ ศพสามวิวิทภะยาทุก นิรสิ่งเกษมสุข สวัสดิอันดรธาน เหตุเพราะอภิพุชนาบาล แลเหลือประมาณมัก จะเกิดโรคา ฉันท์มาตราพฤกษ์นั้นเป็นการใช้ถ้อยคำที่กำหนดด้วยมาตรา หรือวางจังหวะสั้นยาวของมาตราเสียง โดยนับคณะละสี่มาตรา คำละหุหนึ่งมาตรา คำครุสองมาตรา บาทหนึ่งมีสิบสองมาตรา บาทสองสิบแปดมาตรา บาทสามสิบหกมาตรา และบาทสี่สิบห้ามาตรา จัดว่าเป็นฉันท์ที่มีความไพเราะ พลิกแพลงอักษรได้หลายแบบ และไม่กำหนดฉันทลักษณ์ตายตัว แต่เมื่อแต่งเป็นภาษาไทยอาจไม่ไพเราะเท่าในภาษาบาลี จึงไม่ค่อยมีใครนิยมแต่ง